สวัสดีครับวันนี้เราก็มาจากเพจลองไปนะครับลองไปวันนี้เราก็จะมาชมการแข่งขันกีฬาสีหรือว่าพรีกีฬาสีของโรงเรียน bangdee wittayakom นะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานกีฬาสีของโรงเรียนเรา แต่ว่าวันนี้เราจะไปลองสัมภาษณ์ดูนักเรียนว่านักเรียนมีกิจกรรมมีส่วนร่วมอะไรบ้างในกิจกรรมกีฬาสีในกิจกรรมพรีกีฬาสีของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาลองสัมภาษณ์ดูว่านักเรียนพรีกีฬาสีของเราเนี่ยนักเรียนมีส่วนร่วม อะไรบ้างนะครับ ในกิจกรรมกีฬาสีวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนู
อ่าเราทำอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างกับกีฬาสี มีส่วนร่วมตรงไหนบ้างวันนี้
ไม่เอา
<laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกับฝ่าย งานต่างๆนะครับ ตั้งแต่เครื่องเสียงนะครับ เบื้องหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกงานเลยนะครับ ทุกงานเลยก็จะมีเบื้องหลังอยู่นะครับอ่าสำหรับเครื่องเสียงสำหรับงานกล้องต่างๆ หรือว่า พิธีกรนะครับในงานนะครับ เดี๋ยวถามดูซ้อมนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างนะครับ นักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนเราครับ
ก็เป็นพิธีกรนะคะเป็นพิธีกรคู่กับ น้องภูค่ะ
อ๋อเป็นพิธีกรคู่นะครับ นักเรียนของเราก็ซึ่งมีความสามารถที่โดดเด่นและก็หลากหลายนะครับสำหรับคนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้างานนะครับ เจ้างานขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้างานหน่อยครับว่านักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับ กิจกรรมของกีฬาสีโรงเรียนหรือว่ากิจกรรมอื่น ๆ ที่เราเป็น เราเป็นเอ่อเราเป็นคนเบื้องหลังนะครับ เราเป็นคนเบื้องหลังของของงาน
ของผมอ่ะอ่าผมอ่ะเป็นฝ่าย ฝ่ายจัดการอ่าฝ่ายเครื่องเสียงครับฝ่ายโสตผมอ่ะอ่าช่วยช่วยทำทุกอย่างของเรียนครับ
อาอาทิเช่นอะไรบ้างครับที่ฝ่ายโสตฝ่ายเครื่องเสียง ดูแลเครื่องเสียง ดูแลงานต่างๆ เกี่ยวกับ แสงสีเสียง นักเรียนก็จะข่าวกันนะมาดูคนหล่อๆกันบ้างว่าคนหล่อๆเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ อ่านี่นั่งดีๆนั่ง ไม่พูดไม่พูด พูดไม่เป็นเออพูดไม่เป็นเหรอแล้วนี่พูดอยู่เป็นว่าอ่านักเรียนก็หลายคนก็เขินอายแต่ว่าหลายคนก็มีความสามารถที่โดดเด่นและก็หลากหลายครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันบ้างนะครับ มุมอื่นกันบ้างว่านักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญเชิญอ่านี่ครับนักเรียนของเราก็จะมีความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็มีอ่าส่วนร่วมของกีฬาสีนะครับ แล้วก็เป็น เบื้องหลังนะครับเราเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์บุคคลเบื้องหลังของงานนี้นะครับ ว่านักเรียนมีความสามารถแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ขอสัมภาษณ์น้องเก๋นะครับ น้องเก๋ไก่ อ่าคนนี้เป็นแม่สีของสีสีชมพูใช่ไหมครับ สีชมพูเป็นแม่สี ซึ่งคนนี้ก็ควบคุมอ่ากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะครับอ่า นักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างครับวันนี้ นักเรียนของเราก็มีความสามารถแต่ว่าเขินอายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าขอสัมภาษณ์คนอ่าคทากรนะฮะคทากรของ โอ้ไม่ใช่เหรอโอ้เป็น leader เหรอฮะโอ้หน้าโอเค เดี๋ยวมาดูหน้ากล้องกันนะครับ ว่านักเรียนทำอะไรบ้าง มีส่วนร่วมอะไรบ้างกับ leader ครับ
ก็เป็นคนคิดท่าแล้วก็เป็นหัวหน้า leader ค่ะ แล้วก็ช่วยนำเชียร์น้อง
โอ้นำเชียร์ก็คือเราเราเป็น lead เองเราเต้นเองเลยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูคนอื่นกันบ้างนะครับ คนอื่นกันบ้าง คนอื่นก็อ๋อไปสัมภาษณ์รุ่นพี่อ๋อคนนี้นะครับตัวเด็ดของโรงเรียนเราเลยก็คือเอ่อตัวนำเชียร์นะครับแล้วก็ อ่าความสวยเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอ่าน้องน็อตจะมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับกีฬาสีของเราครับ
เอ่อเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
อ๋อเป็นสีแล้วแล้วนอกจากกิจกรรมกีฬาสีเนี่ยน้องน็อตจะมีส่วนร่วมอะไรกับโรงเรียนหรือว่ากิจกรรมของโรงเรียนบ้างครับ
เป็นกิจกรรมหลายสิ่งค่ะ เช่นวันภาษาไทยค่ะ
อ่าวันภาษาไทยเราได้ทำอะไรบ้างครับ
อืมเดินชุดแฟนซีรีไซเคิลค่ะ แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ ไม่มีแล้วค่ะ
เราได้แต่งตัวชุดไทยด้วยใช่ไหมครับในงานวันภาษาไทยนะครับโรงเรียนของเราก็ยังมีนอกจากนักเรียนรุ่นปัจจุบันแล้วยังมีมีมีศิษย์เก่านะครับที่จะมามาดูงานมามีส่วนร่วมกับทุกๆงานนะครับวันนี้เราขอสัมภาษณ์น้องเวฟนะครับน้องเวฟซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเราตอนนี้เป็นนิสิตอยู่ที่เอ่อมหาลัยทักษิณนะครับว่าวันนี้คิดถึงโรงเรียนหรือว่ามีส่วนร่วมหรือว่าอยาก มีความรู้สึกอย่างไรที่เราได้คิดถึงเราได้แวะเวียนมาที่โรงเรียนเราครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่า อ่ากีฬาสีโรงเรียนเราก็ไม่จัดมาแล้วสองปีนะครับก็แบบรู้สึกตื่นเต้นกับกีฬาสีน้องๆว่าจะออกมาดีขนาดไหนครับ
อืม โอเคเลยขอสักสักท่านนะครับคนนี้นะครับคนนี้อ่าคนนี้น้องสาวเจียนะครับน้องสาวเจียมีความสามารถด้านอะไรบ้างเอ่ย <laughs> น้องสาวเจีย โอเคน้องสาวเจียเขินนะครับอ่าคนนี้ คนนี้คนนี้ศิษย์เก่าเหมือนกันคนนี้อายกล้อง คนนี้ศิษย์เก่าด้วยไหมครับ อ่าศิษย์เก่านะครับวันนี้ศิษย์เก่าศิษย์เก่ามีความรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้มาแวะเวียนมาที่โรงเรียนของเราโรงเรียนเก่า
มีความรู้สึกว่าตอนนี้โรงเรียนของเราพัฒนาไปไกลมาก
อ่าแล้วแตกต่างจากที่ตอนที่เราเป็นนักเรียนอยู่ยังไงบ้างครับ
แตกต่างมาก ความรู้สึกต่างๆก็แตกต่างมาก ตั้งแต่มาถึงความรู้สึกแบบ number one
อ่าสมมุติถ้าเราได้กลับมาเป็นครูตอนนี้เรียนอยู่คณะอ่าครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับสมมุติว่าวันหนึ่งเราได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียน bangdee wittayakom เราจะอ่ามาพัฒนาอะไรเกี่ยวกับนักเรียนตรงนี้บ้างครับ
อย่างอื่นก่อนแรกเลยต้องอ่าพัฒนาในเรื่องของ อ่า ก็จะต้อง ก็อย่างอื่นก็ต้องกลับมาสอนเด็ก เพราะว่าเราก็ไปเรียนมาเพื่อนำความรู้ที่ได้มาเราก็ต้องมาสอนเด็ก ก็ต้องมาพัฒนาเด็กๆ ให้เด็กเป็นอ่ารั้วเยาวชนของชาติที่ดีในอนาคตต่อไปครับ
อ๋อโอเคครับ ตอบคำถามเนี่ยอย่างกับ Miss Universe Thailand นะครับ โอเคขอบคุณน้องน้องเอ่อ อ๋อขอโทษขอโทษเล่นมุกเล่นมุกเมื่อกี้นะครับเอ่อเดี๋ยวขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูงานอื่นกันบ้างนะครับว่านักเรียนมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าคทากรนะครับซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของ bangdee wittayakom นะครับซึ่งนักเรียนก็มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมนะครับซึ่งแม้กระทั่งเราจะมีเวลา การซักซ้อมอย่างน้อยนิดนะครับ แต่ว่านักเรียนทุกคนก็ทำเต็มที่และเต็มความสามารถนะครับ ตอนนี้ในเรา คทากรตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีน้องคิมเบอร์รี่นะครับที่ มีความโดดเด่น และก็เปล่งประกายที่สุดในเหล่า บรรดาคทากรนะครับ วันนี้เราสัมภาษณ์น้องคิมเบอร์รี่ว่าเรามีการฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วง ได้หลับได้นอนกันหรือยังก็ไม่รู้นะ แต่ว่าขอบตาน้องคิมเบอร์รี่ดำมาแล้วนะคะ
อะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้มีส่วนร่วมอะไรบ้างเราได้ฝึกซ้อมมากน้อยแค่ไหนกับกับตำแหน่งของเราคทากรเบอร์หนึ่ง
รู้สึกตื่นเต้วนะคะ
เอาเลยเอาเลย
ตื่นเต้วแล้วก็อืม ซ้อมจำท่าได้แล้วครับตอนนี้
อ๋อจำท่าได้แล้วนะฮะ
ใช่
ได้กี่ท่าครับ
ทุกท่าเลย
อ๋อทุกท่าเลยนะครับเดี๋ยวก็ไปโยนหน้าประธานแล้วก็เราจะไม่โป๊ะกันเหมือนครั้งก่อนๆที่ซ้อมนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคนนี้ก็ขาดไม่ได้นะเป็นคทากรหลักของโรงเรียนเราคนนี้ใช่ไหม เป็นคทากรของโรงเรียนนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์อ่ากิตติศักดิ์เกตทองนะครับว่าอ่า มีความตั้งใจแล้วก็มีมีความดีใจกับตำแหน่งอ่าคทากรของโรงเรียน bangdee wittayakom มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ครับ
ไม่ดีใจดีใจใช่ไหมฮะ
ครับ
ดีใจกับตำแหน่งที่อันทรงเกียรติตรงนี้ ตั้งใจมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าตั้งใจมากครับ
ตั้งใจมากโอเคครับอ่ะเดี๋ยว